โจมตีข้อเลวของคนอื่น เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองดี หรือเพื่อสร้างภาพว่าตัวเองถูก ในสายตาชาวบ้านอาจดูดีขึ้น เหมือนมีความชอบธรรมเพิ่มขึ้น แต่ในทางกรรมวิบาก ไม่เคยมีการฟอกขาวได้ เพียงด้วยการวักโคลนออกจากตัว สาดใส่คนอื่น ตรงข้าม การสาดโคลนกันไปสาดโคลนกันมา คือบาปใหม่ที่ถมทับให้ซับซ้อนขึ้น เพิ่มความสกปรกขยายดวงด่างให้กว้างไกลขึ้น ความสะอาดที่แท้ เริ่มจากความสำนึกได้ว่าสกปรก แล้วเริ่มสะสางล้างตัวของตน เหมือนคนธรรมดาที่รู้ว่าเหนียวตัว หมักหมม เหม็นเหงื่อ ก็เข้าห้องน้ำรดน้ำ ฟอกสบู่ ถูตัว ไม่ปล่อยให้เกรอะกรังจนเกิดโรคทางใจ ขี้เกียจอาบน้ำ ไม่อยากเสียเวลาชำระล้าง แต่กลับอยากเอาเวลาไปทำให้คนอื่นสกปรกกว่าตน เพียงเพื่อจะได้เป้าล่อ ดึงสายตาใครต่อใคร ไปตำหนิคนอื่นมากกว่าตน จิตใจคนในโลกไหลตามกระแสหลัก เมื่อใดกระแสหลักคือการไหลไปสู่ความสะอาด ไม่ใช่ไหลไปสู่การสะสมโคลนขุ่น เมื่อนั้นแปลว่าผู้คนเริ่มเบื่อหน่ายการสาดโคลนกันเต็มทนแล้ว ดังตฤณ มีนาคม ห้าแปด